นี่เป็นภาพที่แชร์ว่อนเน็ตและวิจารณ์กันอย่างมากในโลกออนไลน์ ถูกตั้งคำถามมากมายว่าทำไมต้องมีภาพแบบนี้ในช่วงหน้าสิ่วหน้าขวาน ถามว่าเป็นธรรมเนียมที่มีมาแต่นมนานหรือเป็นเรื่องสมประโยชน์กันระหว่างข้าราชการกับนักการเมืองเป็นเรื่องปกติ น้อยเต็มทีที่จะเห็นการคานอำนาจกันและนี่เป็นคำตอบของคำถามที่ว่า ทำไมระบบราชการไทยยังย่ำอยู่กับที่ ป้ายส่งมอบไฟเซอร์ที่นครสวรรค์จึงแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับหนังสือเรียกตามถามหาวัคซีนที่ถูกจัดสรรให้บุคลากรด่านหน้าโรงพยาบาลขอนแก่นที่ขอไปพันกว่าแต่ได้มาเพียงครึ่งเดียว นายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์รองประธานกรรมาธิการสาธารณสุขวุฒิสภาให้ข้อมูลว่า ในสัปดาห์ที่ผ่านมาพบผู้ติดโควิดใหม่ในต่างจังหวัดมีอัตราเพิ่มสูงกว่าในกรุงเทพเกือบสองเท่าตัวช่วงหนึ่งเมษายนถึงเจ็ดสิงหาคมจุดเริ่มต้นจากสถานบันเทิงในกรุงเทพกระจายตัวไปสู่ห้าจังหวัดปริมณฑลอย่างรวดเร็วในที่สุดก็กระจายไปจนครบอีกเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดตามนโยบายกลับไปรักษาที่บ้านหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาพบผู้ติดเชื้อใหม่เปรียบเทียบกับจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมเดิมเพิ่มขึ้นกว่า แปดหมื่น ราย พลโทพงศกรรอดชมพูอดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงโพสต์ Facebook มีเนื้อหาว่าจนเจ็บโง่บางทีไม่ใช่เรื่องธรรมชาติบางทีไม่ใช่เรื่องสุดความสามารถแต่อาจเป็นการทำให้เป็นเพื่อรักษาอำนาจอาจไม่ใช่ความตั้งใจแต่เป็นวิถีในการปกครองเพื่อให้ประชาชนไม่มีอำนาจถูกทำให้ยากไร้ ในขณะที่อีกฝ่ายกำลังสารวนอยู่กับวาทกรรมแปลกๆฟังยากห่างไกลจากชีวิตจริงยุทธศาสตร์หรูๆจากผู้มีอำนาจปูพรมลงพื้นที่อาศัยจังหวะที่ประชาชนกำลังจมน้ำหยิบยื่นสิ่งเล็กๆน้อยๆหลังจากได้แย่งชิงไปจากชีวิตจนหมดสิ้นแล้วให้กลับมาพอยาไส้กลับกลายเป็นบุญคุณไม่ต่างจากพ่อค้ายาที่หยิบยื่นยาจำนวนน้อยนิดให้มาเสพจนซึ้งใจ ไม่มีใครอธิบายว่าความยากแค้นความเจ็บป่วยความสูญเสียคนที่รักในครอบครัวของเขานั้นเกิดจากอะไรชีวิตวนเวียนอยู่กับวัฏจักรวงจรยาจนวาระสุดท้ายของชีวิต